โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่อง MOVIEstoryMan เนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง Squid Game สอง กัน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ คือวันศุกร์ น่าช่วงบ่ายๆนั่นแหละ เพื่อนผมเขาก็ดูกันอยู่เนาะ ซึ่งผมก็เพิ่งมาดูจบเมื่อเช้านี้ตอนบ่ายๆนะครับ ซึ่งผมจะพูดซึ่งเยอะไปไหนวะ คือผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่รู้สึกเสียดายค่อนข้างมากนะครับ ผมรู้สึกเสียดายค่อนข้างมาก แต่กับคนอื่นเขาอาจจะคิดว่ามันเออมันสนุกแหละ แต่สำหรับผมผมรู้สึกเฉยๆเนาะ โอเค ก่อนไปดูก็เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ ไปไปดูเลยดีกว่าดีกว่า คือต้องพูดก่อน Squid Game เนี่ย ผมรู้จักครั้งแรกก็เมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด เลย คือตอนมันเข้ามาใหม่ๆนะครับ แล้วก็คือช่วงที่มันเข้ามาใหม่ๆ ตอนนั้นอะแบบทุกคนมันพีคกันมาก ทุกคนชอบมาก ผมก็ชอบ ผมดู ผมก็ เออ ผมไม่ได้ดูหรอก ตอนนั้นอะผมฟัง spoil นะครับ ผมฟัง spoil เอา แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เชี่ย สนุกนะ แต่ไม่เคยดูจริงๆอะจนกระทั่งซีซั่นสองมา ผมถึงกลับไปนั่งดูซีซั่นหนึ่งแบบจริงๆตอนนั้นผมชอบเพราะว่ากระแสนะ ตอนภาคหนึ่งอ่ะ ผมชอบเพราะว่ากระแส แต่ภาคสองผมรู้สึกว่า กระแสมันมา เออ สุดท้ายมันก็กระแสเหมือนกัน แต่แบบ เริ่มรู้สึกว่าเราชอบอ่ะ เราชอบดูอ่ะ เพราะผมก็เลยตามกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจำได้ว่าตอนซีซั่นหนึ่งผมร้องไห้ให้กับฉากที่ เอิ่ม หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปาลูกแก้วแล้วก็ตายนะ อันนั้นผมร้องไห้เลย เพราะผมไม่ชอบเห็นคนแก่ตายนะครับ แต่ว่าพอเราได้รู้ทุกอย่างแล้วเราก็ เออ ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ร้องไห้ละ พอซีซั่นสองปุ๊บเราเราก็ไม่ร้องไห้ละ แต่หลังจากนั้นครับ ซีซั่นสองมันก็มีพวก iconic อะไรต่างๆ เช่นนิ่งไว้อะไรต่างๆมานะครับ สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเราเห็น Squid Game นิ่งไว้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็ถือเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้ว่ากระแสมันดี สำหรับตอนซีซั่นหนึ่งผมรู้สึกว่ามันยังใหม่ ใหม่มากๆที่แบบ เฮ้ย การจับคนไปเล่นเกมบนเกาะมันใหม่นะ ใหม่แบบผมรู้สึกใหม่กับตัวเองมากเลยว่าแบบ เฮ้ย มันมีซีรีส์อย่างนี้ด้วยเหรอวะ เขาเล่นไปผมก็เออ ภาคหนึ่งคือเรียบๆ มันมีพีคบ้าง แต่มันก็เรียบๆอ่ะ ผมก็โอเค ไม่เป็นไร แต่ซีซั่นสองอันนี้ผมรู้สึกผมชอบด้วยความสีสันของมันครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยอย่างธานอสอะไรประเภทเนี้ย ธานอสหรือพวกคนที่เป็นแบบแนวไงวะ พวกคนบ้าๆเออธานอสมันจะกินยาใช่ไหมดิไอเสพยาใช่ไหมแล้วแบบมันมันจะรั่วไอเนี่ย แล้วบางตอนมันก็มีการใส่เพลงที่เป็นแนวแบบอืมแนวใหม่ที่มันไม่ใช่เพลงแนวแบบเล่นเกมเด็กๆตืดๆตืดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ เมาเมาเมาเป็นแบบเสียงแบบแนวเพลงริทึมอะไรต่างๆไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ถามว่าสีสันมันเพิ่มขึ้นไหมโคตรเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นธานอสหรือว่าจะเป็นใครก็ตามครับที่เข้ามาใหม่ในภาคนี้สีสันมันเยอะกว่าภาคแรกมากและผมชอบที่สุดแล้วซีซั่นสองผมรู้สึกว่าผมชอบซีซั่นสองมากมากที่สุดแล้วนะ เออ ก็เราท้าความกันอย่างนี้เลยนะครับ ซีซั่นสาม ก็เราท้าความกันอย่างนี้ก็คือเราท้าความกันเลยว่าแบบ ภาคก่อนๆเนี่ยผมรู้สึกยังไงนะเพราะผมไม่ไม่เคยทำคลิปรีวิวอะไรมาเลย ซึ่งตัดมาตอนนี้ครับซีซั่นสามออกมาวันศุกร์ ที่แล้วผมแบบ จะว่าชอบก็ชอบนะแต่ไม่เท่าซีซั่นสอง มันให้ความรู้สึกเป็นซีซั่นหนึ่งอะ และยิ่งตอนท้ายเรื่องที่เรามารู้เหตุผลอ่ะไม่ใช่นะตอนท้ายตอนช่วงซีซั่นสองที่เรารู้เหตุผลว่าทำไม เอ่มอะไรวะ สี่ห้าหกเนี่ยถึงกลับมาเล่นเกมก็คือมาช่วยผู้เล่น แต่สุดท้ายแล้วซีซั่นสามเนี่ยมันให้ความรู้สึกเป็นซีซั่นหนึ่งคือเราก็เล่นเกมอะเล่นไปเรื่อยๆฆ่าคนไปเรื่อยๆ มันกลายเป็น The Last of Us สองอะที่มันแบบ ล้างแค้นคนนี้กูไม่ผิดไอ้เหี้ยควายทำไมกูต้องเชื่อมึงด้วยวะแล้วมันก็แทงแทงกันอะไรกันฆ่ากันไปเรื่อยอะ ทีนี้คือ ด้วยความที่มันย้อนกลับไปซีซั่นหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเหตุผลที่ตัวของสี่สี่ห้าหกเนี่ยเขากลับมาเล่นเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นว่าเขามาเล่นเกม ก็คือเขาก็มาฆ่าคนเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องฆ่าคนเขาไม่สามารถที่จะยุติเกมได้ครับแล้วมันก็ทำให้มัน feel มันต่างไปอ่ะมันดูไม่มีความพยายามแล้วว่าสี่ห้าหกผมรู้นะเข้าใจตัวละครว่าตัวละครมันเสียใจมันอะไรต่างๆแต่ผมรู้สึกว่า โอ้โห มันไร้ความพยายามไปแล้วมันแบบ มันพังอ่ะภาคนี้มันตึงมากมันรู้สึกเหมือนพระเอกโดนตัดบทด้วยซ้ำอ่ะคือพระเอกแม่งเงียบหายไปเลยตัวละครอื่นคือได้ซีนมากกว่าพระเอกเราอีก นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าภาคเนี้ย คือความเร็วของ speed ของเรื่องคือแบบ ถ้าคุณดูซีซั่นหนึ่งจบแล้ว ซีซั่นสองอันเนี้ย เรารอได้ซีซั่นสองนานแค่ไหนก็รอได้ แต่สำหรับซีซั่นสองไปซีซั่นสามเนี่ยอันเนี้ย ถ้าคุณดูแบบ อย่างของผมอะตอนนั้นผมจำได้ว่าเขามีงานที่โรงเรียนแล้วผมแม่ง ไอ้เหี้ยไม่อยากดูคือโชว์มัน โชว์มันกล่อยอะ ผมก็เลย งั้น ออกไป ดูซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับให้ดูนะเขาจะกูจะไปไหนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยผมก็โอเคเราออกไปดูดีกว่าก็ไม่รู้จะดูอะไรก็ Squid Game เข้ากูก็ดู Squid Game อ่ะตอนนั้นผมก็นอนดูก็นอนดูไปไปผมรู้สึกเออสนุกว่ะแต่นั่นคือเมื่อสองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ตัดภาพมาสองพัน ยี่สิบห้า ผ่านมาประมาณสักหกเดือนอะ เผลอๆนานกว่านั้นด้วยซ้ำอะ ผมกลับมาดูอีกรอบผมตกใจแม่งมากเลยเว้ยตัวละครแบบอันนี้ spoil นะครับคือตัวละครจู่ๆแม่ง โผล่มาเอ่มอย่างพี่พี่ที่เขาเป็น แอล จี อ่ะคนนั้นอ่ะโผล่มาแป๊บเดียวอ่ะตอนเดียวแม่งสกแทงหลังตาย อะไรวะ แล้วไอ้คนที่ใส่แว่นที่มันเป็นลูกของป้าคนนั้นอ่ะ แม่งถูกป้าแทงตายอันนั้นผมร้องไห้นะอันนั้นผมร้องไห้เออถูกแทงตายแล้วเรามันงงแบบเกิดที่อะไรขึ้นวะอารมณ์มาได้แล้วแต่กูยังงงอยู่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะแบบ จู่ๆคนนั้นก็แทงกันตายคนนี้ก็แทงตายแล้วงงงง ตัวละครสองตัวตายใน อี พี เดียวกันนะครับในช่วง อี พี แรกถึง อี พี สอง ซึ่งงงชิบหายเลยไอ้แล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็นตัวไอ้อะไรวะที่มันบอกมันเป็นนาวิกอะ ไอ้ตัวนั้นอะ โดนพระเอกฆ่าผมมันก็แบบไอ้เหี้ยอย่างนี้เลยเหรอมึงมึงเริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอคือกำจัดตัวละครจากซีซั่นสองเกือบหมดเลยอีเจที่มันเป็นเป็นผีเป็นไอ้บ้าร่างทรงอะเออเจ๊นั่นก็ตาย คือมึงตายกันเยอะมากเลยแล้วแบบ มึงมึงเอางี้เลยเหรอเปิดโคตรแบบ มึงเปิดมาอันนี้มากร้ายมากเลยอะเออ แล้วหลังจากนั้นไปช่วงท้ายๆมันก็เป็นซีรีส์ซีซั่นหนึ่งอะเป็นซีซั่นหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะ ตัวละครนู้นตัวละครนี้ตายอาจจะมีเพิ่มตัวละครที่เป็นลูกของสองสองสองก็ได้
เชียร์ทุกคนแย่ละคือ เมื่อกี้เว้ยไฟตก ทีเนี้ยคอมผมควรดับเว้ยแม่งติดเองชิบหาย เฮีย อะไรวะ สัตว์เฮียดูดูคอมคอมคอมผมติดเนี่ยเฮ้ย แป๊บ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  เชี่ย เฮ้ย เชี่ย obdotskin เชี่ย รับทำ skin ครับ แต่ผมรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ มัน ผมรู้สึก ยังไงวะทุกอย่างมันเร็วไปอ่ะ มันมีความเร็วที่มันแบบมันเหมือนเราเร่ง speed ให้มันมากเกินไปอ่ะ อารมณ์แบบ ยังไงดีวะ คือเหมือนเราเพิ่มเราเร่งเวลาที่มันแบบ speed อะความจริงเราอาจจะเพิ่มอะไรไปอีกสักนิดนึงก็ได้แต่ซีซั่นสามมันแบบมันเร่งอะมันแบบ ตัวนี้ตายนะอีกตัวหนึ่งก็ต้องตาย อี พี เดียวครับสำหรับ อี พี เดียวในช่วงแรกๆอะนะช่วงต้น ซีซั่นอะนะ ตายไปแล้วประมาณสักสี่ตัวละครครับสี่ตัวละครที่ตายใน อี พี ช่วงต้นๆนั่นคือสี่ตัวละครเลยตัวละครแบบต้นๆอะคือสี่ตัวละครและยังไม่พอสองสองสองตายอีกซึ่งมันเยอะมากนะครับ มันเยอะแบบเยอะมากแบบห้าตัวละครตายช่วงต้นต้น part แรกอะส่วน part หลังๆเราไม่ค่อยได้เห็นบทของพระเอกละจะเห็นเป็นแนวพวกแบบตำรวจมาใส่นักสืบอะเออนักสืบมานะแล้วก็จะมีพวกตัวข้างตัวพวกหน้ากากอะอยู่ข้างในนะครับซึ่ง ไอโซนเนี้ยผมว่ามันทำดีแต่ยังไม่ค่อยน่าสนใจมากเท่าไหร่ผมรู้สึกว่า มันแบบยังไงดีวะ ผมรู้สึกว่า part ต่างๆมันทำดีนะสำหรับ part ผู้เล่นเนี่ยโคตรน่าเบื่อเลยมันน่าเบื่อก็จริงแหละ มันก็สนุกแหละช่วงแรกๆอ่ะแต่ช่วงหลังมันน่าเบื่อนะครับแม่งเอาแต่คุยกันอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้คุยแล้วนะแต่งั้นก็ ปัดตกไปผู้เล่นโซนผู้เล่นก็คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ไปที่พวกนักสืบไอ้นักสืบเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญแต่มันก็ตลกอ่ะ มันไปแนวตลกแล้วมันก็แบบ มันทำได้นะแต่มันตลกแล้วมันก็รวบรัดเร็วมากแบบ ถามว่าจากภาคแรกอะที่แกเป็นตัวภาคภาคสองที่แกเป็นตัวประกอบภาคสาม เป็นตัวประกอบเวอร์ชั่นที่ตอนแรกอาจจะเวลสองใช่ไหม เป็นเป็นตัวประกอบเวล max ใช่ไหมอันนี้อาจจะลดมาเหลือแค่เวลสิบอะไรเงี้ยเออคือตัวประกอบมันสุดท้ายมันมันกลายเป็นตัวประกอบโง่ๆอะแล้วตัวละครอย่าง ไอ้ผู้คุมหมายเลขสิบหกหรือสิบเอ็ดเนี่ย ไอ้อันนั้นอะ ลายนั้นก็ไม่ต่างกันเป็นเหมือนตัวประกอบที่เข้ามาสร้างสีสันเล็กๆน้อยๆแต่ผมไม่รู้สึก enjoy เท่าไหร่วะเออสุดท้ายแล้วซีซั่นสามผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ อืมผมไม่ค่อยชอบ นะครับคือถ้าซีซั่นสามเนี่ยถ้าถ้ามันไม่รวบรัดและมันไม่เร็วขนาดเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออยังดีกว่าเนื่องจากว่าทุกอย่างมันรวบรัดกันมาในเวลาแค่ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะมันแบบ ทุกอย่างมันถูกบีบเข้ามาอัดกันอ่ะแล้วมันแบบ เราอารมณ์มันมานะอารมณ์เราได้นะแต่ เราตามหนังไม่ทันอ่ะเราแบบ เอ้าชิ้นนี้โดนฆ่าชิ้นนั้นก็โดนฆ่าชิ้นนี้ก็โดนฆ่าโดนฆ่าจู่ๆก็แทงกันจู่ๆก็อะไรกันรัดคอกันอย่างเงี้ยคือ ฮะจู่ๆก็ตายกันอย่างนี้เลยเหรอ แบบเฮ้ยมันมากไปบางทีอ่ะเออแล้วมันเร็วมากแบบ ช็อตนี้ฆ่าเสร็จอีกช็อตนึงฆ่าเลยอีกช็อตนึงก็ฆ่าเสร็จอีกช็อตนึงก็ฆ่าเลยคือทุกคนแม่งรีบแบบรีบกันจัดอ่ะ เออผมไม่ค่อยชอบในช่วงเวลานี้เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเร็วจนแบบมันตามไม่ทันอ่ะถ้ามันช้าจนเฉื่อยก็ไม่ดีถ้ามันเร็วจนมันแบบมัน The Flash ผมก็ตามไม่ทันเออผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะในช่วง ซีซั่นสามนะครับแต่ผมก็ นับถือทุกคนนะทุกคนแสดงออกมาได้ดีมากนะครับพากย์ไทยก็ ก็ก็ดีก็คุณภาพก็เหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรครับแต่แบบ เอาจริง มันแปลกๆบางทีเสียงมันแปลกๆอะเนาะ แต่ก็ก็เข้าใจนะครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพากย์ไทยอันนี้คือผมเป็นพากย์ไทยที่อยู่มานานละแต่คือบางทีมันก็แบบฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันฉันฉันกลัวไปเอ้ยผิดเรื่องผิดเรื่อง คือ มัน พากย์ไทยผมก็ไม่ว่าอะไรแหละเพราะว่าเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกเรื่องก็ ไม่ประสงค์ก็ฟังภาษาเกาหลีไปนะครับผมฟังภาษาไทยได้นะสำหรับอันนี้ผมโอเคนะครับ เออ ตัวอะไรต่างๆก็รู้สึกก็ไม่ได้ผิดอะไรไปมากนะนักแสดงก็ดี inner อะไรมาหมด จ๋ามากแบบผมรู้สึกดีมากนะครับและตอนท้ายเรื่อง เปิดไปยังเอ่ม จักรวาลของ เอ็ม ไอ บี เอ้ย ฮะสูทดำใช่ไหมสูทดำผู้หญิงใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ลืมไม่ใช่ เอ็ม ไอ บี ครับมันก็คือตัวของ Squid Game ในประเทศลอสแองเจลิสประเทศอังกฤษปะเอออเมริกา ใช่ มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วผมเห็นครั้งแรกกูนึกว่า เอ็ม ไอ บี สัตว์ เออผมเห็นแล้วมันแบบไอ้เชี่ย เอ็ม ไอ บี ป่ะวะ เออผมก็นึกว่า เอ็ม ไอ บี ตอนแรก <laughs> โอเคแต่แต่ดูทรงแล้วภาคต่อก็อาจจะทำออกมาแต่ขอแบบไม่เอารวบรัดอย่างนี้ได้ปะ อ่าคุณจะทำเป็นซีรีส์สักยี่สิบตอนผมก็ไม่ว่าเอาแบบ ซี ดับเบิลยู ผมก็ไม่ว่าแต่ หกตอนและรวบรัดทุกอย่างมาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับอย่างซีซั่นหนึ่งมันแปลกใหม่โอเคก็ไม่ว่าอะไร ซีซั่นสองโคตรแบบโคตรสดอ่ะผมก็รู้สึกดี นะอืม เพราะนั้นก็ ซีซั่นนี้ไม่ค่อยปลื้มนะครับไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนฝันดีกับฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันฉันฉัน